เรามีรายงานพิเศษดีๆคุณผู้ชม จะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปปูทางเส้นทางในการตื่นรู้ธรรมนาวา ธรรมะจะช่วยดูแลจิตใจจะช่วยฮีลใจเราได้อย่างไรบ้างไปติดตามพร้อมกันค่ะ
บางจังหวะที่เรา หุนหันที่เราพลันแล่นไปอะไรเงี้ยเรามีชุดความรู้แล้ว เรามีประสบการณ์แล้วเราก็จะคิดว่า โอเคเราจะทำให้มันดีขึ้นแล้วกัน อาจจะไม่ได้ดีที่สุดหรอกแต่ทำให้ดีขึ้นกว่าแต่ก่อนอะไรเงี้ย
หลายคนที่เปลี่ยนการนับถือศาสนา ไปนับถือศาสนาอื่น แต่นั่นก็ไม่ใช่เรื่องดี ระบบของการเรียนรู้และการศึกษาหลักคำสอนทางพุทธศาสนาเรา ต้องบอกว่ายังไม่เข้มแข็งดีพอ
บางห้อง 100% โดยประมาณด้วยซ้ำนะคะ2 ชั่วโมงหลังจากนี้อาหารพระราชทานมีอะไรนะอย่างนี้นะคะ ลองดูนะจิตเราที่เห็นซ้ำทั้งที่คุณพ่อคุณเสียชีวิตตอนคุณ6 ขวบด้วยเหล้านะ สมองรู้ไหมว่าเป็นของไม่ดี รู้ไหมสมอง
เราก็มองว่าหลักสูตรนี้น่าจะทำให้เด็กรุ่นใหม่เขาเข้าถึงง่าย แล้วก็มีอะไรที่จะเป็นเครื่องมือในการที่จะทำให้เขาใช้ชีวิตได้แบบดีขึ้น ไม่หลงไปกับพวกสื่ออะไรพวกนั้นอีกนะคะ
ของสมาธิสั้นคือจะ ไปตามจุดต่างๆ
แต่ในวันที่วันนี้ได้มาพบเส้นทางของสัจศาสตร์ มันทำให้จากที่เราชี้ข้างนอกอะค่ะ เราเริ่มมาชี้ข้างใน เราเริ่มมองเห็นว่าทุกผลลัพธ์ที่มันเกิดขึ้นในชีวิตของเรา มาจากเหตุแห่งการกระทำของเราเอง
ธรรมและวินัย การกระทำใดคำพูดใดความคิดใดเป็นไปเพื่อประกอบ
ทุกข์เนี่ยเกิดตามความเป็นจริงของมันเป็นธรรมชาติของมนุษย์ มนุษย์จะมีทุกข์อยู่ภายในตนเอง และที่มาของความทุกข์เหล่านี้มาจากไหน มาจาก กระบวนการ ที่ อยู่ในระบบหรือกฎของ ธรรมชาติอีกเหมือนกัน เห็นอย่างไรจึงชื่อว่าเห็นถูก ฉันเห็นสิ่งที่เรียกว่าทุกข์ นั่นแหละเห็นถูกแล้ว เห็นเหตุของทุกข์นั่นแหละเห็นถูกแล้ว เห็นการดับของทุกข์ หรือการดับของเหตุนั่นแหละเห็นถูกแล้ว และเห็นว่าการเห็นอย่างนี้แหละคือมรรค เมื่อเห็นแล้วว่าการเห็นอย่างนี้คือมรรค เอามรรคเนี่ยแหละ คือความเห็นเนี่ยไปปฏิบัติต่อทุกข์ โดยการกำหนดรู้ ปฏิบัติต่อเหตุของทุกข์โดยการละ ไปปฏิบัติต่อการดับของทุกข์โดยการทำให้เห็นแจ้ง ว่าดับไปอย่างไร ความดับ แต่ละครั้งที่มันดับไปให้เห็นแจ้งด้วย แล้วก็ เจริญความเห็นดีขึ้น เพื่อที่จะรู้ทุกข์ละสมุทัยธรรมโรธให้แจ้ง อันนี้เรียกว่าอริยมรรค
วันนี้มีความรู้สึกว่า อริยสัจสี่เนี่ยมันย่อยให้ ตัวของดิฉันเนี่ยมันเข้าใจ ยิ่งฟังมันทำให้เรารู้สึกว่า มันง่ายที่เราให้ประชาชนเนี่ย
ถ้าเกิดว่าธรรมะตรงนี้ได้ ไปทั่วประเทศได้ทุกคนได้เข้าถึง คิดว่า พระบารมีของท่านที่ มอบให้กับประชาชนเนี่ย มากมายมหาศาล
อยากให้ ชาวพุทธทุกคนได้รู้จักธรรมนาวาวัง เพราะว่าเป็นธรรมเป็นหลักธรรมคำสอนที่ดีของพระอาจารย์ต้น
พระองค์ทรงค้นพบ การเวียนจบของจักรวาล นทางที่จะว่ายผ่านวัฏสงสารอันปลดปลง
ธรรมะคือธรรมชาติคุณผู้ชมคิดให้เป็นเหตุเป็นผลอีกอย่างคือธรรมะคือวิทยาศาสตร์ทุกอย่างเนี่ยเราสามารถหาเหตุและผลได้นะคะ
ครับ
เมื่อเราคิดแบบนี้แล้วมีกระบวนการแบบนี้แล้วเราก็จะไม่เกิดทุกข์นั่นเองค่ะ